วันต้องได้ตั้งไอ้วอวงกลมไปพันยาไปหนึ่งแบบแล้วยังไงต่อฮะโอ้ย แล้วเปิดมาทางด้านของพี่ใหญ่เปิดสอยวงกลมมาสะบัดโอ้ย เรียบร้อยแล้วเม็ดเดียวนะทางด้านของพีชหนึ่งเม็ดแล้วไม่โดนใครเลยฮะ แล้วสะบัดแล้วโอ้ย เฮียโอเคก็กราบสวัสดีกับช่อง 499 X1 เช่นเคยนะใครที่มารับฝากกดไลค์กดแชร์กดคนละหนึ่ง แจ้งเตือนให้หน่อยครับเฮ้ย แล้วก็วันนี้ผมก็จะมารวบรวมข้อมูลแล้วก็หาคู่ไฮไลท์ที่แบบตึงที่สุดแบบ ระดับปีศาจมาให้ทุกคนดูกันนะฮะว่ามันจะตึงขนาดไหน ซึ่งสองคนนี้ถ้าใครไม่รู้จักนี่คือ มึงไม่ใช่สาย Free Fire ละกูว่ามึงไม่ใช่สาย Free Fire ละมาเลยดีกว่านะ คนที่หนึ่งนั้นเขาก็มีนามว่า HP1 พีทซึ่งอยู่ในใส่ไฮไลท์มงไทยปีศาจทั้งนั้นนะ คนนี้คือปีศาจของแท้ แล้วก็มาเจอกับปีศาจใส่ไฮไลท์มงลาว คนนี้เขาก็มีนามว่า พี่ใหญ่ไม่มีใครไม่รู้จักหรอก ถ้ามึงไม่รู้จักนะ คือมึงอ่ะเกิดช้าแค่นั้นแหละเนาะ แล้วก็วันนี้ผมก็จะพาไปดูว่าสองคนนี้ระหว่าง1-1แล้วใครจะเอากว่ากัน ไปดูกันเลยดีกว่าครับ แล้วใส่ไฮไลท์เมืองลาว มากับพี่ใหญ่ครับคนดูและใส่ไฮไลท์เมืองลาว ตึงที่สุดไม่มีใครไหว ไอ้นี่ปีศาจเมืองลาวโว้ย ไอพี่ใหญ่นี่ปีศาจเมืองลาวนะ คือแบบประเทศลาวไม่มีใครไหวฮะคนนี้คือมันเอาสุดยังไงประเด็นน่ะ คนนี้มีอะไรวะ คือเขาแบบ ตึงจัดยังไงคนเนี้ย ประเทศลาวคือบอกเลยนะ คือผม 499 อีกวันกล้าบอกเลยว่าไม่มีใครไหว1-1เนาะ1-2 1-3ก็ไม่มีใครไหวหรอก และไอ้นี่อุ้ยทำไมมาเยอะจัดเลยวะ ผู้ชมอ๋อผู้ชม แล้วยังไงต่อฮะคนดู แล้วคนนี้ใส่ไฮไลท์เมืองไทยมาว่า มากับ HP1 พีทโอ้ย โอ้ย คนนี้น่าจะมีคนรู้จักเยอะนะ เพราะว่าเขาก็ stream อยู่แหละ stream อยู่ในเพจหรือว่า อะไรไม่ใช่ stream อยู่ใน TikTok ตลอดเลยเนาะ แบบอย่างตึงอ่ะ เอาแบบ46เอ้ยพี่ลืมบอกว่า คนนี้46ไหวฮะ คนนี้เขาแบ่งทุกเกม แล้วก็คนนี้มา46ไปกับพี่คนนี้แหละไอ้มือขวาพี่มามันจะไหวไหม46คือมันเก็บคนเดียวเลย มาว่า ระหว่างใส่ไฮไลท์เมืองไทย เจอกับใส่ไฮไลท์เมืองลาวตึงใส่ไฮไลท์เมืองไทย HP1 พีท มาว่าแล้วใครจะอยู่ใครจะไป โว้ย เลื่อนผ่านมาได้ฮะคนดูใครที่มาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเนาะ รู้สึกว่าเสียงมันดังไปอ่ะ มาว่ามาคู่ใจรักกางเกงช้างแล้วยังไงต่อฮะปาดไม่แล้วปาดอุ้ยแล้วแดงยังไงต่อฮะไม่โดน อุ้ยแล้วพิษมายังไงต่อฮะทางด้านของ HP1 แล้วทางด้านของพี่ใหญ่ก็ปาดมาแล้วปาดไอ้วอลไปยังไงต่อแล้วคลิกขวาขึ้นมาไม่โดนอุ้ยแล้วมาต่อฮะทางด้านของพี่ใหญ่ฮะแล้ว HP1 ต้องได้ตั้งไอ้วอลวงกลมไปพันยาไปหนึ่งสเต็ปแล้วยังไงต่อฮะอุ้ย แล้วเปิดมาทางด้านของพี่ใหญ่เปิดไปสกอร์ 1-0 จังหวะนี้แล้วปาดไอ้บอลขึ้นไปแล้วคลิกขวาขึ้นมาแล้วเพียงไม่โดนฮะ ปาดดีเสิร์ตแล้วก็ลูกซองควงขึ้นมาทางด้านของ HP1 พิษก็พยายามที่จะต่อต้านกลับหลังแล้วเปิดไฟแดงไป1 เมตรแล้วยังไงต่อคลิกขวาไม่ให้ข่าวไปหนึ่งโอ้ย แล้วยังไงต่อฮะคู่นี้คือเจอกันแน่ๆโอ้ยแล้วหัวหายแล้วทางด้านของพี่ใหญ่ก็โดนหัวมา1 เมตรฮะ ยังไง ยังไงจะเอายังไงต่อฮะคนดู โอ้ย ทางด้านของพี่ใหญ่ก็พยายามที่จะดันขึ้นไปแล้วทางด้านของ HP1 ก็พยายามที่จะดับสกอร์ขึ้นมาแล้วยังไงต่อต้องหามุมหาช็อตไปเข้าวงก่อนนะคือจังหวะนี้วงก็บีบขึ้นมาแล้วเนาะรู้สึกว่าทางด้านของพี่ใหญ่จะดันขึ้นไปทางนั้นแล้วยังไงต่อมาเจอตัวแบบนี้แล้วปาดซ้ายขึ้นมาไม่โดนแล้วยังไงต่อไอ้วงกลมก็สะบัดขึ้นโอ้ย เรียบร้อยแล้วเม็ดเดียวนะทางด้านของพีท HP1 ก็นำสกอร์มา 1-1 เสมอกัน เอาเรื่องว่าคนดูคือเดือดจัดเลยเนาะคู่นี้เอา โอ้ยสกอร์ 1-1 แล้วว่าคนดู ใครเชียร์ HP1 พีทคือ ฝากไปติดตามช่อง HP1 ทางกล่องทางด้านของ TikTok เนาะใส่อะไรเมืองไทย แล้วใครที่ชอบพี่ใหญ่คือ กดเลข2มารัวๆเลยฮะให้กำลังใจกับพี่ใหญ่ ใส่ไฮไลท์เมืองลาว มาว่าสองคนนี้คือไม่มีใครไหวนะอยู่ประเทศไทยกับประเทศลาวนี่คือสองคนนี้คมสุดแล้ว ยังไงต่อฮะแล้วปาดไอ้บอลไปแล้วนะของ HP1 แล้วก็ปาดไอ้บอลขึ้นไปพยายามที่จะยืนยันไปทางหน้ายังไงต่อฮะเปิดออกตัวขึ้นมาแล้วเปิดไปเข่าไปหนึ่งยังไงต่อทางนั้นของ HP1 ก็พยายามที่จะดับไอ้บอลขึ้นไปแล้วยังไงต่อแล้วปิดไอ้บอลกลับหลังขึ้นมาสะบัดซ้ายโอ้ยแล้วไม่ได้ยิงว่ะแล้วปาดขวบขึ้นมาแดงไป1 เมตรแล้วยังไงต่อคลิกซ้ายขึ้นมาให้เข่าไปหนึ่งโอ้ยยังไงต่อโดนยิงหลังขึ้นมาจากทางด้านของทางด้านขวาแล้วปาดไอ้บอลขึ้นไปสะบัดมาไม่โดนแล้วทางด้านของพี่ใหญ่ก็พยายามที่จะดับขึ้นมาแล้วทางด้านของ HP1 ก็เอาจัดเลยเนาะ ตั้งไอ้บอลถอยมา1 ก้าวแล้วพยายามที่จะดันขึ้นไปแล้วยืนยันขึ้นมายังไงต่อตั้งไอ้บอลปิดไปแล้วปีขวบขึ้นมายิงไปแล้วไม่เจอตัวหาไม่เจอแล้วหายตัวไปฮะ โอ้ย ปาดมาให้ตัวไปหนึ่งคลิกขวามาให้ตัวไปสองแล้วยังไงต่อทางด้านของ HP1 ก็พยายามที่อ้อมขวาขึ้นไปแล้วยังไงต่อปีได้บอลขึ้นไปหนึ่งช็อตแล้วปาดมาไม่โดน คลิกซ้ายมาแล้วไกลเกินไปแล้วปาดดีเสิร์ตขึ้นมา1 เมตรแล้วไม่โดนใครเลยฮะ แล้วสะบัดโอ้ย เฮียแล้วเรียบร้อย คือเล่นแบบคมจัดเนี่ยคนดู ถ้าแบบออกมาคือตายเลยเนาะ ใครที่ออกมาให้เห็นคือตายเลยใครที่หลุดสกอร์หรือว่าไปหนึ่งช็อตคือเรียบร้อยเลยนะคนดู แล้ว HP1 นำสกอร์มา 2-1 แล้วอ่ะตีสกอร์มา 2-1 แล้วยังไงต่อฮะ โอ้ยแล้วคู่นี้คือเดือดจัดเลยเนาะ เมืองไทยกับเมืองลาว ใครเป็น FC เมืองไทยก็ กดเลข 1 มารัวๆ แล้วใครเป็น FC เมืองลาวก็ฝากบวก 2 มารัวๆฮะ ให้กำลังใจกับทั้งคู่ เพราะว่า จริงๆแล้วสองคนนี้แหละตึงสุดแล้วในสองประเทศประเทศลาวกับประเทศไทยนี่คือสองคนนี้ตึงสุดแล้ว ใครๆก็ย้องมาเป็นปีศาจทั้งนั้น แล้วยังไงต่อฮะ ปาด ice wall ขึ้นมาแล้วนะของ HP1 พีก็จัดขึ้นไปแล้วสะบัดซ้ายขึ้นมาแล้ว snap ไปแล้วยังไงต่อฮะสลับปืน ยังไงปาดไม้ตัวไปหนึ่งแล้วยังไงต่อปาด ice wall ขึ้นไปหนึ่งช็อตแล้วยังไงต่อฮะจัดโอ้ย เหี้ยกระโดดยิงเม็ดเดียว เรียบร้อย สกอร์ตีมาเป็น 1-3 แล้วคนดู ทางด้านของ HP1 พิษก็ นำสกอร์มา 3-1 แล้วทางด้านของพี่ใหญ่ก็สกอร์ 1 นั่นเองฮะ โอ้ย แล้วมันจะตึงอะไรขนาดนี้ ย่า คนดูน่าจะเห็นนะสองคนนี้คือในช่อง TikTok ของ HP1 พิษคือเขาเล่น 46 คือเขานี่เนี่ยเอา kill เยอะจัดทุกเกม แล้วไอ้ PPQ พี่ใหญ่เนี่ย คนดูน่าจะเห็นในช่อง YouTube 499X1 stream ทุกคืน แม่งเอา 64 แล้วมันเอา kill เยอะกว่าทุกเกม โอ้ย เชี่ย มาว่ะแล้ว HP1 พีทเอาเรื่องว่ะนำสกอร์ตีมาเป็น 4-1 ไอ้เหี้ย แล้วมันตึงเกินไปแล้วปะเนี่ย ทางนั้นของใส่ไฮไลท์เมืองไทยก็นำสกอร์มา 4 แล้ว แล้วใส่ไฮไลท์เมืองลาวเอายังไงฮะ สกอร์ 1 จะหยุดแค่นี้หรือว่าจะไปต่อฮะ ระหว่างใส่ไฮไลท์เมืองลาว จะหยุดแค่นี้หรือว่าจะไปต่อ ฝากคนดูกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ กดติดตามให้กับช่อง 499X1 แล้วยังไงต่อทางด้านของ HP1 พิษดัน ice wall ขึ้นไป บอกเลยว่า HP1 อ่ะ HP1 นี่คนนี้คือตึงจัดเลยเนาะใครที่ไม่ได้เจอเขาคือไปเจอได้เลยในช่อง TikTok HP1 พีทเข้ามา stream 64โอ้ย ไอ้เหี้ย โว้ยเนี่ยจุบตลอด มาว่าสกอร์นำไป 1-5 โอ้ย เชี่ยวโอ้ยมันตึงอะไรขนาดนี้ คือให้ระยะจูบทุกเม็ด ตึงเกินไปแล้วปะเนี่ย จ้า แล้วใส่ไฮไลท์เมืองไทยของเรานำไปสกอร์ 5-1 ว่ายังไงฮะ จะหยุดแค่นี้หรือว่าจะไปเป็นสกอร์ 8-1 เลย ทางด้านของใส่ไฮไลท์เมืองไทยของเราก็ตึงจัดเลยเนาะ โอ้ยแล้วให้ตัวละเม็ดแบบ เห็นไม่ได้ไงประเด็นน่ะเห็นคือตุยเลยนะน้อง คือถ้ามาเจอกันคือต้องมีอีกฝั่งที่ต้องไปนอนอยู่ในพื้นเลยเนาะแล้วปาดดีเสิร์ตขึ้นมาคลิกซ้ายขึ้นมาไม่โดนแล้วยังไงต่อปาดไอ้บอลขึ้นไปแล้วปาดขวาขึ้นมาแล้วปาดไอ้บอลไปหนึ่งช็อตแล้วยังไงต่อฮะเจอตัวขึ้นมาแล้วสลับปืนไปหนึ่งช็อตแล้วยังไงต่อปาดไอ้บอลขึ้นไปแล้วออกขวามาแล้วสลับปืนแล้วปาดไอ้บอลมาอย่างเท่เลยว่าคนดูคือปาดไอ้บอลมาอย่างไวเลยว่า คือโฮ้ย
First blood.
มาว่ะคนดูแล้วพี่ใหญ่ตีสกอร์เป็น2-5ให้มามิดเดียว อย่างตึงว่าคนดู
อะไร
ยังไม่ได้ปิดไมค์ว่ะเสียงใครวะ ทำพี่ตกใจหมดเลยเนี่ยโอ้ยแล้วพี่หัวใจไมค์ขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบเนี่ยโอ้ ATM นี่ก็อัปเดตแบบเก็บเสียงอะไร เข้ามาในเนี้ยไม่รู้แหละ ตกใจ คิดว่าผีทุย มาเลยดีกว่าฮะทางด้านของพี่ใหญ่ก็ตีสกอร์เป็น2-5แล้วเนาะแล้วใส่อะไรเมืองลาวของเราจะเอายังไงต่อจะหยุดแค่นี้หรือว่าจะไปต่อจะก้าวต่อไปข้างหน้าหรือไม่ครับน้องแล้วป่านนี้บอลขึ้นมาจะไปสนามซ้ายเนาะคือตอนนี้อยู่ที่สนามรบภาคซ้ายแล้วปัดไอ้บอลขึ้นมาแล้วสลับปืนขึ้นไปแล้วทางด้านของ PPQ พี่ใหญ่ก็ปัดขึ้นมาทางด้านของ HP1 พิษจะเอายังไงจะหยุดสกอร์5หรือว่าจะไปต่อแล้วปัดมาไม่ด้วยแล้วหมวกหายมาว่ะแล้ว HP1 เปิดมา HP1 พิษเปิดมาแล้วหมวกหายไปเลยทีเดียวทางด้านของ พี่ใหญ่เนี่ยน่าจะเดือดมามากๆเลยฮะ แล้วจะเอายังไงต่อฮะปาดไอ้บอลขึ้นมาแล้วปิดไปแล้วไม่โดนใครแล้วยังไงต่อฮะดีเสิร์ตขึ้นขีดขึ้นมาแล้วสลับปืนขึ้นไปหนึ่งช็อตแล้วปาดหัวขึ้นมาไม่โดนแล้วยังไงฮะ รู้สึกว่าจะอ้อมมาทางซ้ายแล้วทางด้านของพี่ใหญ่ก็น่าจะเดือดจัดเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีหมวกแล้วปาดไอ้บอลขึ้นไปแล้วสลับปืนขึ้นมาปาดไอ้บอลไปอย่างเท่เลยแบบคนดูปาดมาไม่โดนโอ้ยแล้วเจอตัวขนาดนี้ก็ยิงไม่โดนแล้วตอนนี้คือน่าจะเอ่อแล้วเนาะ ตอนนี้คือน่าจะเอ่อแล้วนะโว้ยแล้วออกวงขึ้นมาเลยแล้วมันออกวงขึ้นมาให้ตัวไปโอ้ยให้แดงไป1 เมตรแล้วยังไงต่อฮะทางด้านของพี่ใหญ่ก็เอาเดือดเลยว่าคือเดือดสุดเดือดสุดให้แดงไป2ยังไงต่อ ปาดไอ้บอลมาแล้วยิงหัวไม่เต็มนะแล้วช็อตนี้จังหวะนี้คือยิงหัวไม่เต็มนะทางด้านของพี่ใหญ่ก็เข้าไปในบ้านแล้วก็พยายามที่จะอ้อมขวาขึ้นมาแล้วเจอตัวแล้วปาดดีเสิร์ตขึ้นไปสลับปืนแล้วตั้งไอ้บอลขึ้นมาแล้วคลิกซ้ายอุ้ย เอายังไงต่อนะของพี่ใหญ่ก็เอาใจเลยเนาะ มาเลยดีกว่ามาเลยดีกว่าแล้วสลับปืนโอ้ยแล้ว HP1 พิษเปิดมาสกอร์6-2ไอ้เชี่ยเม็ดเดียวมาว่าแล้วอย่างตึง โอ้ย ใส่ไฮไลท์เมืองไทยนี่คือเอาจัดเลยเนาะ เอ๊ตึงว่าคือคู่นี้คือเอา คู่นี้คือตึงจัดเลย มาเลยดีกว่าฮะแล้วของพี่ใหญ่น่าจะตกสกอร์ต่ำกว่าแล้วเนาะ สกอร์ก็คืออะไรวะ6-2ประมาณอะไรประมาณนี้ แล้วจะเอายังไงต่อจะแก้เกมได้หรือบอลนะของพี่ใหญ่เนาะ แล้ว HP1 พีจะปิดสกอร์ 8-2 ได้หรือไม่ ไปดูกันเลยฮะ จะเอายังไงต่อทางด้านของ HP1 ปาดมาโว้ย แล้วระยะจูบมาคือเจอกันไม่ได้นะสองคนนี้คือเจอกันไม่ได้นะเหมือนกับ งัวที่จะชนกันน่ะแบบเจอกันแล้วต้องชนกันให้ข้างนึงแบบแพ้ไปไงไปเด่นน่ะ มาว่าแล้วทางด้านของพี่ใหญ่ก็นำสกอร์มา 3-6 แล้วเนาะ เหี้ยแล้วเอาเรื่องจัดเลยเดือดจริง อย่างเติงว่า ทางด้านของ HP1 พีชเจอกับพี่ใหญ่มันต้องประมาณนี้เลยเนาะ ว่าสองคู่นี้คือสองคู่เอกที่อยู่ในเมืองลาวกับเมืองไทยนะ คือไม่มีใครไหวแหละ แล้วยังไงต่อฮะ โอ้ยแล้วพี่ใหญ่ปาดมาสกอร์น่าจะต่ำกว่าแล้วเนาะ สกอร์3จะนำได้ไหมสกอร์ 3-6 เนี่ย แล้วจะเอายังไง พยายามที่จะหาตัวแล้วพี่ใหญ่คือใส่ดันอย่างเดียวเลยเนาะแล้วพี่ใหญ่คือใส่ดันอย่างเดียวแล้วปาดไอ้บอลขึ้นมาแล้วคลิกซ้ายแล้วยังไงต่อให้ตัวไป1 เมตร ปาดขวาขึ้นมากระโดดยิงให้แดงไป1แล้วต่างฝ่ายต่างโดนหมวกฮะแล้วยังไงต่อพี่ใหญ่ก็พยายามที่จะสลับปืนแล้วก็นำตัว แล้วทางด้านของ HP1 พิษก็ไวจัดเลยเนาะคืออยู่ๆก็โผล่ข้างหลังขึ้นมาแล้วยังไงต่อฮะหมวกเกือบหายแล้วอัพหมวกไม่ได้อัพหมวกเลยเนาะแล้วอัพหมวกมา1ช็อตนะ แล้วยังไงต่อรู้สึกว่าจะเจ็บหนักเลยนะจากจุดนี้คือจะผ่านได้ไหมคือปัดขวาขึ้นมาแล้วยังไงต่อเจอตัวแต่ว่ายิงไม่โดนแล้วปาดมาไม่โดนสลับปืนขึ้นไป1ช็อตแล้วยังไงต่อฮะ โว้ย ปาดมาแล้วยังไงต่อฮะรู้สึกว่าหมวกจะหายแล้วเนาะ ไอ้เหี้ยเอาว่า อัพหมวกมา2 step 2สตรีแล้วยังไงต่อปาดขึ้นมาแล้วหมวกหายโว้ยแล้ว HP1 พีชคือเอาจัดเลยเนาะ ปาดขวาขึ้นมาแล้วยังไงต่อเปิดไอ้บอลขึ้นไปคือจังหวะนี้คือพี่ใหญ่น่าจะออกไอ้บอลไม่ได้แล้วเนาะออกคือหมวกหายเลยฮะตอนนี้คือหมวกไม่มีแล้วแล้วจะเอายังไงต่อปาดขึ้นมาให้ตัวไปหนึ่งแล้วยังไงต่อปาดไอ้บอลขึ้นมาหนึ่งช็อตแล้วยังไงฮะ แล้วจังหวะนี้ให้ตัวยังไงให้แดงไป1 เม็ด แต่หมวกน่าจะไม่หายเนาะคลิกซ้ายขึ้นโอ้ย แล้ว HP1 พีชส่วนกลับขึ้นมาแม่งนอนเลย ไอ้เหี้ยเอาเรื่องจัดเลยว่าคือไอ้ HP1 พีชนี่คือปีศาจของแท้ ตึงเกินนะ คือไอ้ HP1 พีชนี่คือปีศาจของแท้ บอกเลยปีศาจของแท้ คืออยู่เมืองลาวไม่มีใครไหวนะไอ้พี่ใหญ่เนี่ยมันตึงสุดแหละ แล้วก็ไอ้เมืองไทยเนี่ยไอ้พีชนี่ตึงสุดเลย มาว่าแล้วเจอกันสกอร์3 7 เรียบร้อย มันเป็นไปได้ยังไง มาเลยดีกว่าฮะ HP1 พีชก็เอาสุดเลยเนาะ สุดจัดประหลาดมาเลยดีกว่าฮะ พยายามที่จะดันขึ้นไปนะให้ตัวมันหนึ่งเม็ดนะไปหนึ่งช็อตแล้วกระโดดขึ้นมาเกือบตกหน้าผากไปแล้วยังไงสวนกลับไปหนึ่งช็อตแล้วยังไงต่อฮะ เปิด ice wall ขึ้นมา แล้วดัน ice wall ไปแล้วยังไงต่อฮะเปิด ice wall ดันออกข้างขวาขึ้นมาแล้วยังไงต่อพี่แอบก็พยายามที่จะดันขึ้นมาแล้วให้ตัวไปให้หัวไปหนึ่งเม็ดโอ้ยคิดว่าจะเข้าตัวอีกแต่สุดท้ายแดงแป๊ะโอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วไอ้HP1 พีชปิดสกอร์มา 8-3 โอ้โห มันจะเติงเกินไปแล้วปะเนี่ย โอ้ย คนดู มันจะตึงเกินไปแล้วปะเนี่ย ปีศาจ ปีศาจทั้งนั้น สกอร์ 8-3 มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ คนดู โอ้ย